สวัสดีครับรถตู้มาอีกแล้วนะครับสวยๆคัดให้นะครับวันนี้รีวิวให้ดูแบบละเอียดรายคันนะครับรถทุกคันเก็บงานและสปาให้ของเหลวเปลี่ยนให้นะครับบอกเลยว่ามีรับประกันการันตีให้ทุกคันแบบนี้นะครับใครหารถตู้ไม่ได้มาที่นี่นะครับครบจบเลยนะครับถ้าไม่รู้จักเป้เพชรยนต์นะครับรถตู้มือสองนะครับบอกเลยคุณพลาดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะหน้าสั้นหน้ายาวเกียร์โต้เกียร์ manual นะครับมาที่นี่ครบจบได้รถตู้สวยๆไปใช้แน่นอนวันนี้เดี๋ยวเป้พาดูรถตู้นะครับเป็นรถตู้หน้าสั้นเครื่อง Commuter นะครับ 3.0 แต่งทรงแบบให้สวยหล่อๆเลยแบบนี้นะครับมีให้เลือกมากกว่า 70 คันรถสวยเกรด A ตรงปกแบบนี้ทุกคันนะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีต่อตัวรถเล่มไม่มีจมน้ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีน้ำท่วมบอกได้เลยนะครับรีวิวท้าแดดท้าฝนท้าลมแบบนี้เลยนะครับมาดูกันรถตู้คันนี้นะครับรถแต่งงานปรับศูนย์นะครับสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับไฟหน้ามัลติกระจังหน้าเป็นโครเมียม2ชั้นมาพร้อมกับไฟตัดหมอกครบๆนะครับ ตัวนี้นะครับ รถสภาพเดิมๆฟิล์มติดมารอบคันให้แล้วเรียบร้อยจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับแม็กสวยแม็กเดิมของโรงงานแท้ๆนะครับแต่งมาให้พร้อมนะครับ หน่วยงานปศูนย์นะครับกระจกมองข้างได้เป็นสีดำสภาพสวยเลยกระจกด้านหน้าของเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมพร้อมใช้งานนะครับ ออกใหม่เป็นล้านกว่านะครับล้านสามวันนี้เหลือแค่ 769,000 เท่านั้นนะครับเหลือแค่ 769,000 สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับรถตู้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 094 789 4848 นะครับใครหาอยู่นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับตอนนี้ณเวลานี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับ3หมอน เบาะหนังเป็นเบาะหมอนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยนะครับ3ที่3แถว3ที่นั่งนะครับ นั่งได้สบายๆนะครับโครงสร้างเดิมสวยนะครับลำโพง4ดอกหน้า2หลัง2นะครับมีจอใหญ่ติดตั้งมาให้ครบด้านบนนี้แล้วครบๆเลยสภาพสวยพร้อมใช้นะครับนี่มีจอให้ครบแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมตรวจให้หมดเช็คละเอียดรถสภาพเดิมนะครับ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะโครงสร้างเดิมนะครับนี่ดูนะสปอตเป็นอาร์คนี่ครับเดิมๆทุกจุดทุกเม็ดนะครับรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับตรวจให้เลยเช็คให้ละเอียดแบบนี้นะครับซื้อไปใช้ยาวๆนะครับเอาไปวิ่งงานนะครับ หาเงินเดือนเป็นแสนผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทนะครับโคตรคุ้มนะครับใครหารถตู้ใช้นะครับ มาที่นี่ครบจบได้รถตู้ไปใช้แน่นอนนะครับถ้าไม่รู้จักนะคุณพลาดแล้วนะครับ ด้านท้ายสภาพเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน โครงสร้างเดิมรถเกรด A นะครับบอกเลยว่าคันนี้ตรวจเช็คให้ละเอียดนะครับเปิดฝาท้ายให้ดูเลยนะนี่ครับด้านหลังเดิมนะครับมีเนื้อที่ให้เก็บของได้เยอะเลยนะครับเก็บกระโปรงกระเป๋านักท่องเที่ยวสัมภาระได้นะด้านหลังนี้นะครับ แล้วดูนะเป็นโอเปนอาร์สปอตเห็นไหมครับนี่เดิมทุกจุดชัดทุกเม็ดนะครับเดิมๆชัดๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่ไล่ดูเลยนะครับซ้ายจรดขวานะครับ มีทั้งของเดิมแบบแต่งวงแต่งวีก็มีนะครับปี17ปี18มีครบเลย แต่ผมบอกเลยรถแบบนี้ใช้งานได้ยาวนะครับไฟท้ายเดิมนะ ไฟท้ายเดิมนะครับนี่ไม่แตกไม่ร้าวโครงสร้างสวยเดิมนะครับสภาพสวยเงางาม เอาไปนะครับคันนี้ 769,000 นะครับ 769,000 นะครับรถตู้เป้มีให้เลือกเยอะนะครับมีให้เลือกเยอะนะครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่เยอะแยะเลยนะกระโดดนู่นนะครับ70กว่าคันนะครับเอาไปใช้งานยาวๆนะครับหูจับได้เป็นสีดำเงานะกระจกเป็นดำด้านนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับซ้ายขวาได้ครบๆไมล์120,000 โลเท่านั้นนะครับ จอมีนะครับจอมีให้นะครับสตาร์ทให้ดูเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ built-in ด้านในมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะหนังนะ เบาะหนังเบรกคลัตช์ครบๆนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับนี่สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าปุ่มล็อกกระจกอะไรมีครบๆเลยนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ราคานี้นะครับบอกเลยว่าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะมีให้เลือกเยอะนะครับ 769,000 คอมพิวเตอร์ 3.0 นะครับปี 18 ไมล์120,000จอ touch screen ได้นะครับนี่วิทยุมีให้ครบแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกนะครับว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมพร้อมใช้งานเลยนะ ใครหาอยู่นะครับ เนี่ยทัชสกรีนได้ครบๆนะครับ ปรับมุมปรับมิกได้หมดเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีระบบ navigator ระบบนำทางให้ด้วยนะครับนี่มีแผนที่ให้ครบๆเลยเห็นไหมครับมีให้ครบเลยนะ มีให้ครบเลยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ติดตั้งให้แล้วนะครับเรียบร้อยครบแอร์เป็นอนาล็อกนะปรับได้4ระดับนะครับแอร์ด้านหลังก็เปิดได้ตรงนี้นะครับเปิดไฟได้หมดเลยนะครับนี่โคมไฟมีให้ครบๆนะครับด้านในสว่างสว่างสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ จอมีนะครับนี่จอลิงก์มาด้วยเลยเห็นไหมแบบนี้นะครับ จอก็มีให้นะครับ ครบเครื่องนะครับสวยน่าใช้ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0947894848 นะครับ คันนี้สวยสภาพดีเดิมๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องบ้างนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูนะครับ ไปดูกันนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงไป เบรกมือยังได้เป็น manual นะครับเบรกมือเป็นนวลนะ รถสวยรถเดิมนะครับ มาหารถตู้ต้องมาที่นี่เท่านั้นรถตู้เพชรยนต์ เปิดมาแล้วหน้าเครื่องนะครับฝากระโปรงแล้วเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบแสดงว่าคันนี้เดิมไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับด้านหน้าไม่มีชนนะครับรอย mark KC เดิมโรงงานอยู่ครบๆตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ รอย mark KC เดิมโรงงานแท้ๆนะครับนี่ซีลซิลิโคนโครงสร้างก็เดิมหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับได้รถสวยเดิมไปใช้เลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่โครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับตัวทั้งหมดเช็คละเอียดนะครับฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะครับสวยเดิมซื้อได้สนใจทักมาหาโทรมาหาเป้นะครับ 0947894848 นะครับ สำหรับใครที่สนใจรถตู้นะครับคันนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ดีไซน์ด้านในเปลี่ยนเบาะมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ769,000เท่านั้นรถปี18ไมล์แค่แสนต้นๆนะครับ120,000นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ หาเงินได้เดือนเป็นแสนนะครับผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับประวัติดีเคดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับสนใจทักมาเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมันจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ add ไลน์มานะครับถ้าจะหารถตู้ไปวิ่งงานนะครับจดป้ายเหลืองก็ได้ติดต่อหาไปได้นะครับอยู่กรุงเทพมหานคร ทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับคันนี้ มีให้นะครับมากกว่า70คันให้เลือกสนใจทักมาโทรมา add ไลน์มาได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ